อนที่พ่อแม่อยู่ เด็กชายแกล้งทำตัวเป็นเด็กดีไร้เดียงสา แต่พอพ่อแม่ออกจากบ้าน เขาก็กลายเป็นตัวป่วนทันที วันหนึ่ง เขาเล็งหนังสติ๊กใส่นกแก้ว นกตกใจรีบหนีไปซ่อนในแจกัน แต่ก้อนหินพุ่งเข้าใส่แจกันจนแตกละเอียด เมื่อพ่อแม่กลับมาเห็นแจกันแตก แม่ถึงกับเป็นลมล้มพับ เด็กชายรีบโกหกทันที นกแก้วบินหนี ขโมยขนมผม แล้วทำแจกันตกเองครับ แม่โกรธจัด เลยเอานกแก้วไปปล่อยทิ้งไว้ในป่า ครั้งต่อไปที่พ่อแม่ไม่อยู่ เด็กชายฉีกหนังสือทำเป็นเครื่องบินกระดาษ แล้วโยนให้ลอยเต็มบ้าน ลูกหมาพยายามช่วยเก็บ แต่เขากลับถีบชั้นหนังสือล้มลงมาทั้งแถบ เมื่อพ่อแม่กลับมาอีกครั้ง พ่อถึงกับเป็นลม เด็กชายรีบโกหกอีก หมาทำครับ ลูกหมาน่าสงสาร โดนไล่ออกจากบ้านตามนกแก้วไป ไม่กี่วันต่อมา เด็กชายเปิดน้ำทิ้งไว้ในห้องน้ำจนน้ำท่วมบ้าน ลูกแมวพยายามห้าม แต่ก่อนจะทันทำอะไร พ่อแม่ก็กลับมาพอดี เขารีบชี้นิ้วใส่แมว แมวครับมันทำ ลูกแมวก็โดนไล่ออกไปอีกตัว ต่อมาเด็กชายเล่นเป็นอินเดียนแดง ก่อไฟปลอมในบ้าน แต่ดันเผลอดื่มเหล้า เขารีบอ้วกออกมา แต่ดันเกิดไฟลุกจากอ้วกนั้น บ้านทั้งหลังเริ่มไฟไหม้ พ่อแม่รีบกลับมา แต่คราวนี้ไม่มีใครให้โทษอีกแล้ว เมื่อพวกเขาเข้าใจความจริง ก็พาแมว หมา และนกแก้วกลับมาอยู่บ้าน ส่วนเด็กชายโดนพ่อแม่พาไปทิ้งไว้ในป่า เขาอยู่ลำพัง ท่ามกลางความมืดและความกลัว ในที่สุดก็เข้าใจถึงคุณค่าของความซื่อสัตย์และมนุษยธรรม